สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Godaily หลายคนยังไม่มี Godaily นะคะ หลายคนก็ไม่รู้ว่า Godaily คืออะไร Godaily เขาเป็นแอปอ่านข่าวนะคะ สายฟรีเล่นได้ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ไม่ถนัดเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกัน Godaily เป็นแอปอ่านข่าวก็จริง แต่ว่าเขามีดีมากกว่าการอ่านข่าวนะคะ ใครยังไม่มีแล้วอยากจะสมัครลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ หรือใครอยากจะดูลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้ทั้งสองที่เลยละกันนะคะ การสมัครของ Godaily สมัครไม่ยากนะ เราก็แค่ดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วก็ไปทำการกดติดตั้งกดเปิดอะไรให้มันเรียบร้อย ส่วนการล็อกอิน ถ้าเราล็อกอินหรือเราสมัครผ่านเฟซเอ่อผ่านลิงก์เออไม่ต้องใส่รหัสแนะนำนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเองอัตโนมัตินะ การล็อกอินแนะนำว่าให้ล็อกอินผ่านเฟซดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมันสะดวกมากกว่านะคะ ส่วนใครรหัสแนะนำไม่ขึ้น เขาต้องให้ใส่รหัสแนะนำก็รหัสแนะนำเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างๆแล้วกันนะ ส่วนคนที่ต้องใส่รหัสแนะนำให้เรามาตรงนี้นี่นะคะ ตรงรูปคนอ่าเมนูสุดท้ายตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรามากดที่คำว่าตั้งค่าหรือ invite จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะอ่าประมาณนี้นะสำหรับคนที่ต้องใส่รหัสแนะนำยังไงก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างๆอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกว่า Godaily เขาเป็นแอปอ่านข่าว เราจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเรากดอ่านข่าวตรงนี้นี่นะ เราก็กดอ่านข่าวเข้าไปอ่าเลือกเนื้อหาของข่าวที่เราอยากจะอ่าน เสร็จแล้วเราก็เคลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้แถบตรงนี้มันเต็มนี่พอแถบเต็มเขาจะขึ้นกล่องของขวัญเราก็กดรับตรงนี้เขาจะบอกเลยนะคะว่าเราได้รับคะแนนเท่าไหร่แล้วก็กดปิดได้ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญที่หลายคนชอบ เพราะว่าไม่ชอบการอ่านขี้เกียจอ่านแต่อยากดูวิดีโอ เราสามารถมากดดูวิดีโอได้ ด้านล่างตรงนี้นะคะสองอันตรงนี้นี่วิดีโอพวกนี้เราสามารถกดดูแล้วก็ได้คะแนนเหมือนกัน มันมันง่ายนะ ง่ายกว่าการอ่านข่าว เพราะว่าหลายคนอย่างที่บอกว่าหลายคนไม่ชอบการอ่าน รู้สึกว่าการอ่านมันมันยุ่งยากซับซ้อนก็ดูวิดีโอก็ได้ค่ะ อย่างตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูอันนี้อันหนึ่งนี่เราก็กดเข้าไป เวลาด้านล่างตรงนี้จะขึ้น นี่ฮะอ่ะแล้วก็เหมือนเรากดดูวิดีโอตาม YouTube ตาม TikTok อะค่ะนะมันเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราดูอันนั้นเราไม่ได้คะแนนใช่ไหมแต่เราดูอันเนี้ยเราสามารถสะสมคะแนนได้นี่นะเราก็กดตรงนี้เราให้แถบตรงนี้มันเต็ม นะ อ่าพอมันเต็มมันจะขึ้นกล่องของขวัญเราก็กดรับตรงนี้ได้เหมือนเดิมนี่นะคะ ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเราก็สามารถกดดูโฆษณาตรงนี้เพิ่มได้แต่ถ้าเราไม่อยากดูโฆษณาเราก็กดปิดได้แล้วก็ ดูวิดีโอต่อจนจบหรือเปลี่ยนวิดีโอใหม่ก็ได้ ส่วนอันที่สองตรงนี้ที่เป็นรูปกล้อง ตรงนี้จะเป็นเหมือนการดูวิดีโอสั้นก็ได้คะแนนเหมือนกันนะวิธีการก็เราก็กดเข้าไปเหมือนเดิม นะเสร็จแล้วรอให้แถบตรงนี้มันเต็ม อันเนี้ยจะเป็นเหมือนการดู TikTok เพราะว่าจะเป็นแบบวิดีโอสั้นวิดีโอยี่สิบวิห้าวิเจ็ดวิจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นะ อ่าเราก็เลื่อนไปถ้าเราไม่อยากดูนี่เราก็เลื่อนไป หลายคนชอบการดูวิดีโอมากกว่านะคะเพราะว่ามันมันง่าย อ่ะนี่นะเราก็กดรับของขวัญตรงนี้ อ่าโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับการหาคะแนน ส่วนการถอนเงินก่อนที่จะไปถอนเงินให้เรามาตรงนี้ ในหน้า ตรงนี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับการบอกกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินนี่นะคะล็อกอินรายวันเขาก็มีคะแนนให้ นี่ กดปิดหรือแม้แต่การทำภารกิจด้านล่างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการดูวิดีโอภารกิจการอ่านข่าวภารกิจการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเราสามารถมาดูภารกิจรายวันตรงนี้ได้ อย่างอันเนี้ยได้ละหนึ่งอัน นี่ อ่าปิดคะแนนก่อนอ่าประมาณนี้ด้านล่างก็มีนะคะภารกิจเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้นะยังไงก็ ลองดูแล้วกันนะคะกิจกรรมเขาเยอะภารกิจที่เราจะได้คะแนนภารกิจที่เราจะได้เงินจากแอปเนี้ยเยอะใครที่ อืม ใครที่เป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบอ่านก็ดูวิดีโอก็ได้บางคนไม่ชอบวิดีโอก็อ่านก็ได้หรือบางคนไม่ชอบทั้งดูวิดีโอไม่ชอบทั้งอ่านก็สามารถมาดูภารกิจด้านล่างตรงนี้ว่า เขาให้เราทำอะไรเราก็ไปทำตามภารกิจเราก็ได้คะแนนเหมือนกันนะคะส่วนการถอนเงินอ่าตรงนี้นะการถอนเงิน นะแล้วก็กดเข้าไป คนที่สมัครครั้งแรก เอ่อ จะได้ถอนฟรีคนละหนึ่งบาทเขาจะให้ฟรีเลยหนึ่งบาทเราสามารถกดถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะคะ แต่ถ้าใครที่ เอ่อเล่นบ่อยแล้วแบบเล่นมานานแล้วหนึ่งบาทมันจะไม่มีมันจะขึ้น ห้าบาทใช่ไหมห้าบาทสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทจะอยู่ประมาณนี้นะคะการถอนเงินก็คือตรงนี้นะที่เขาเขียนว่าถอน นี่เราก็กดเข้าไป นี่นะคะในหน้าการถอนเงิน ตอนนี้ของน้องจะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ซึ่งการถอนเงินของแอปเนี้ยถอนเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ใครที่ไม่ชอบแอปหรือเว็บไหนที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก็แนะนำเว็บนี้นะคะ แนะนำแอปนี้เลย การถอนเงินก็ไม่ยากนะคะ กดยืนยันตรงนี้เลยนะคะ อ่าประมาณนี้ อันนี้ขออนุญาตไม่ถอนให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสะสมยอดสูงๆ เอาไปถอนยอดสูงๆละกัน ส่วนถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน คือไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันหน่อย เราต้องขยันอ่านข่าวหน่อย ขยันดูวิดีโอหน่อย ขยันทำภารกิจหน่อย เราก็สามารถสะสมยอดได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราแนะนำเพื่อนก็ไม่แนะนำให้ทำกิจกรรม ให้อ่านข่าว ให้ดูวิดีโอเราก็ไม่ทำเลย แล้วเราก็จะมาบอกว่ามันไม่ได้เงิน มันยาก มัน มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ มันอยู่ที่เรา ถ้าเราได้แค่สมัครแต่เราไม่ลงมือทำ เราก็ไม่สามารถหาเงินจากเว็บจากแอปได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะหาเงินออนไลน์เข้า True Money Wallet ก็แนะนำ Godaily อีกแอปหนึ่งนะคะ ที่สายฟรีเล่นได้ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว แล้วก็การถอนเงินก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม คนที่สมัครครั้งแรกก็กดถอนได้เลยนะคะ หนึ่งบาท ใครชอบก็กดดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ใต้คลิปได้ หรือที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เหมือนกัน เอาที่เราสะดวกนะคะว่าเราอยากจะดาวน์โหลดผ่านทางอันไหน ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ